สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูสาคูไส้หมูมาฝากค่ะ มันเป็นสาคูไส้หมูสูตรที่เป็นมังสวิรัตินะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้ใช้หมูสับนะคะ เป็นไส้ถั่วธรรมดาค่ะ น่าทานไหมคะ อันนี้เราก็จัดเป็นแพ็คเป็นกล่องเลยนะคะ ก็สามารถทำไปจำหน่ายได้ค่ะ เริ่มต้นเรามาดูตัวไส้ก่อนนะคะ เราใช้ตัวรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะตำแล้วก็ไชโป๊สับค่ะ ถั่วลิสงคั่วบดเองนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ พริกไทยนะคะ เพื่อนๆเอาตัวเครื่องนะคะ จะเป็นหอมสับด้วยนะคะ หอมแดงสับ เอาลงกระทะก่อนเลยค่ะ แล้วตามด้วยตัวสามเกลอนะคะ ผัดให้เขาได้ที่ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยตัวหัวไชโป๊สับค่ะ พอใส่หัวไชโป๊สับลงไปก็ผัดให้เข้ากับเครื่องนะคะ คุณแม่บ้าน ผัดเข้ากับเครื่องแล้วเราก็รอให้สีของไชโป๊เราใสๆก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะผัดอยู่นานหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้ตัวเครื่องพริกไทยรากผักชีกระเทียมเข้าตัวในไชโป๊ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวเลยค่ะ พอใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ตัวเนื้อขนมเราจะเริ่มใสๆขึ้นนะคะ คุณแม่บ้านตอนนี้ต้องชิมรสเลยค่ะ เพราะความเค็มของไชโป๊จะต่างกันนะคะ คุณแม่บ้านถ้าคุณแม่ เพราะไชโป๊ที่เราเลือกมาเป็นไชโป๊อบน้ำผึ้งนะคะ ก็จะมีความหวานมากกว่าความเค็มนะคะ แต่ไชโป๊โดยทั่วๆไปนะคะ ที่เราซื้อตามร้านทั่วไปนี่ก็จะออกรสเค็มมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกซื้อที่มันไม่ได้ดองแบบอบน้ำผึ้งมานะคะ เราก็ต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะความเค็มเขาจะเยอะค่ะ แล้วคุณบ้านเอาลงไปผัดแล้วนะคะ ก็ต้องชิมรสค่ะ ตอนนี้ความเค็มจะอยู่ตรงตัวไชโป๊นะคะ พอผัดให้ได้ที่นะคะ คุณแม่บ้านเอาตัวลิสงที่เราคั่วไว้นะคะ ถั่วลิสงที่คั่วบดเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำเยิ้มๆนะคะ แบบเป็นตัวน้ำตาลออกมา ชิมรสก็จะมีความหวานตัวไชโป๊นะคะ
ความเค็มของ
แล้วก็มีกลิ่นหอมรากผักชีพริกไทยค่ะ คุณแม่บ้านใส่ถั่วลิสงไปนะคะ อัตราส่วนก็คือหัวไชโป๊1ถ้วย ถั่วลิสงประมาณถ้วยครึ่งนะคะ คุณแม่บ้าน แล้วเราผัดให้เขาแห้งจนเข้าที่นะคะ แล้วเราก็จะมาตักตัวไส้พักไว้ก่อนค่ะ พอตักไส้ได้ที่แล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆเลยค่ะ คุณบ้านเพื่อที่จะเตรียมใส่ในไส้สาคูเรานะคะ อันนี้ก็เป็นไส้ที่เราปั้นไว้เรียบร้อยค่ะ มาดูตรงสาคูเลยนะคะ สาคูนี่คุณแม่บ้านใช้ถ้วยตวงนะคะ ถ้วยตวงเท่าไหร่น้ำตวงเท่านั้นค่ะ หมายความว่าคุณแม่บ้านต้องแช่สาคูกับน้ำในอัตราส่วนเท่ากันค่ะ รอให้เขาอืดก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะมาตะล่อมปั้นไส้ลงไปค่ะ แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ สูตรของสาคูก็มีอยู่เท่านี้นะคะ ถ้าคุณแม่บ้านสงสัยอะไรก็เม้นมาถามได้ค่ะ